ค่ะเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะถ้าใครมีประเด็นข้อกฎหมายค่ะโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะกับอาจารย์สมบัติที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก นะคะระหว่างที่เรารอสายนะคะเราก็พูดคุยกันเรื่องของภัยสังคมเดี๋ยวนี้ค่ะอาจารย์ภัยสังคมเยอะมากนะไม่เว้นแต่เรื่องของคนสาดน้ำกรด
ครับ อืม ครับ
เรื่องที่อาจารย์บอกว่ามีเรื่องตอนนี้มีเรื่องของแก๊งไวโจเหมือนกันที่
มันมี
ไป เหมือนคล้ายๆขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะแล้วก็ไปโฉบอาจจะใช้มีดฟันหรือว่ามีการขโมยพวกกระเป๋าแบบนี้นะคะเรียกว่าภัยเนี่ยค่อนข้างที่จะร้ายแรง
ใช่ครับ ครับ ตอน ตอนนี้ขับ ขับจักรยานยนต์ไปคนเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครนี่ก็อันตราย
อืม
โดยเฉพาะไปชานเมือง เอ่อ บึงกุ่มประเวศอะไรพวกเนี้ย
อืมค่ะ
ขับไปคนเดียว ตอนนี้ตำรวจออกมาเตือนแล้วบอกว่า เอ่อ ให้ ให้ระวังนะครับ ที่สน.ตลาดพลูก็มีคนแจ้งความมากกว่าหนึ่งรายว่า
อืม
ขับจักรยานยนต์ไปเนี่ย
ค่ะ
มีคนมาประกบเลย เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ประกบหน้าประกบหลังมาสองคันแล้วนั่งซ้อนกันมา
อื ม ค่ะ
พอ ขับมาประกบเราปุ๊บเราชะลอหรือจังหวะที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ใช้มีดฟันเลยนะฮะ
โอ้แบบนี้นะคะ
พอใช้มีดฟันมีดแทงเราก็ ตกจากรถมา
ค่ะ อืมอืม
คว้าจักรยานยนต์ขับหนีไปเลย
อืมคือจะเอาจักรยานยนต์กันนะคะแบบนี้
ใช่เขาชิงไปเสร็จแล้วก็ไปถอดประกอบ
อืม
ตำรวจก็ตามไปที่บ้านไปเจอแหล่งกำลังถอดอะไหล่ไปขายอยู่
ค่ะ อืม
จักรยานยนต์ที่ชิงไปจากชาวบ้านเขาเนี่ยขายคันละสี่พันเอง
ค่ะ อืมนะ
ตรงนี้ตรงนี้น่ากลัวมาก
ต้องน่ากลัวนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องโทษกันพอดีมีสายจากทางบ้านมารอแล้วนะคะคุณการตินาค่ะสวัสดีค่ะคุณการตินา
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะปรึกษาเรื่องอะไรคะ
เออหนูอยากจะปรึกษาพอดี พอดีแต่ก่อนน่ะหนูหนูออกรถมาคันนึง
ครับ
ค่ะ
เขามายึดรถหนูไปแล้ว พนักงานที่ยึดไปแล้วเขาบอกว่ารถยังไม่เข้าบริษัทแล้วเขามาฟ้องร้องหนูอะค่ะ
ครับ อืม เอาแล้วรถยึดไปแล้วรถไม่เข้าบริษัทนี่แปลว่าอะไร
อืม ค่ะ
แปลว่าคนยึดเอาไปขายเองหรือว่า
คือ คือคนคน
บริษัทไม่ได้ให้มายึด
คนที่มายึดนะคะเขาไม่ได้เอารถเข้าบริษัท
ครับ
อืมค่ะก็คืออยู่อืม
แล้วเขาเอาไปไหนทราบไหมครับ
ค่ะ
คือหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเอารถไปไหน
ไม่ทราบเลย
เพราะว่าเขา
แล้ว
อืมแล้วเขาเป็นพนักงาน
เขาไม่ได้มีใบ
ค่ะแล้วเขาเป็นพนักงานบริษัทแน่หรือเปล่าคะคุณกันตินาไปตรวจสอบไม่ใช่ด้วยเหรอคะ
เขาไม่มีใบมา ไม่ค่ะ เขาเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทรู้คุณกันตินารู้จักเขาอยู่
อ๋อเป็นอืม
เคยเห็นใช่ไหมครับว่าเขาอยู่ที่บริษัท
ค่ะ
คือตอนตอนที่หนูออกรถน่ะหนูออกกับเขา
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เขา
และ
อืม
ก็ตามมายึด
ทีนี้เขาบอกว่า
แล้วตอนนี้หลังจากเขายึดไปคุณกันตินาไปติดต่อบริษัทหรือเปล่า
เขา อ๋อไม่ได้ติดต่อคือคือเขาบอกว่า ตอนนั้นคือหนูยังไม่รู้จักบริษัทคือคือหนูเข้าใจว่า
อืม
คือออกรถนี่คือออกกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
และทีนี้มีอะไรให้ติดต่อเขาหนูก็เลยบอ
อ๋อค่ะ
อืม
กว่า หนูออกรถมาได้สามเดือน
อืม ค่ะ
และทีนี้
รถอะไรครับ
แล้วทีนี้เขาก็หนูก็เลยโทรบอกว่าพี่เนี่ยหนูไม่ส่งงวดแล้วนะพี่มาเอาได้เลย
อืมอืมอืมอ๋อแล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยยึดรถไปแล้วทางบริษัทมาตามกับคุณกันตินาอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วทีนี้ประมาณได้ปีกว่าค่ะ
ใช่ไหมคะอืม
ครับ
ปีกว่าทีนี้ทางบริษัทเขาออกมาตามรถเขาบอกว่าเนี่ยรถรถยังไม่ได้เข้าบริษัทรถไปไหนเขาบอกเขามายึดรถหนูบอกเอ้า
อืม อืม
รถนี่ยึดไปตั้งแต่หนูออกมาได้สามเดือนแรกแล้วพี่พนักงานของพี่มาเอาไปหนู
อืมอืมอืม
ครับ
อ่าค่ะ
ว่าอย่างนี้
ครับ
แล้วเราบอกเขาไปคะไหมคะชื่อนามสกุลให้เขาไปติดต่อเอาอะค่ะ
หนูหนูบอกเขาแล้วเขาบอกว่าอันนี้ต้องให้หนูไปไอ้นี่เองไปติดต่อเองก็เลยที่หนูก็ไปตามหาก็ไม่เจอค่ะอาจารย์
อืม อืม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 จะทำยังไงดีคะอาจารย์
อืม
เขาเขาก็เลยมาฟ้องหนูตอนนี้คือเขาฟ้องเขาบอกว่าหนูนี่แพ้เขาแล้วฟ้องแบบว่า
อืม อ๋อค่ะ
อ่าแล้วตอนเขาฟ้องเขาฟ้อง
ให้หนูไปเสียเงินให้เขาอะค่ะอาจารย์
ตอนเขาฟ้องนี่คุณกตินาไม่ได้ไปสู้คดีเหรอ
หนู
ค่ะ
ได้ไปศาลไหมครับไปสู้คดีกับเขาไหม
คือหนูให้ทนายที่ศาลนะคะ
อืมอืม
และหนูเอาไปให้ทนายที่ศาลที่จังหวัดนครพนม
ค่ะ
ครับ แล้วทนายเขาคัดคำพิพากษาส่งมาให้เราดูหรือเปล่า
เขาเขาไม่ได้ส่งอะไรมาเลยอาจารย์เพราะว่าหนูหนูไปถามบอกเขาว่าเนี่ยนะคุณทนายเอาไป
อืม
ครับ
ไปใบเนี่ย
ค่ะ
คือให้ให้ทนายอะค่ะให้ทนายให้
ไปคนดำเนิน
อ้าว
ให้ทนาย
การหมดเลยอ่าอ่า
โอเคแล้วแล้วแล้วได้ได้มีโอกาสพูดคุยกับทนายไหมว่าคดีจบหรือยัง
อ๋อตอนนี้ยังไม่จบคือเขานัดหนูไปที่บริษัทใหญ่เขาบอกว่าให้ไปคุย
อืมอืม
คดียังไม่จบ
ให้หนูจะเข้าคือ คือ
ฟ้องที่
ค่ะ
เขาโทรมาเขาบอกว่าให้หนูนี่เข้าไปคุยทางบริษัทใหญ่ให้ไปคุยกับทางฝ่ายเร่งรัดหนี้สินนะคะอาจารย์
ค่ะ อ๋อค่ะคือเราก็ต้องจ่ายเหมือน
หนูหนูอยากทราบว่าถ้าหนูเข้าไปนี่เขาเขาจะเขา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 จะว่ายังไงคือแบบว่าหนูต้องไปพูดยังไงมั่งอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เอางี้จะจะลองเข้าไปที่บริษัทดูก็ได้นะครับไปคุยกับทางบริษัทเขาไป
กลัว
ค่ะ
เล่าข้อเท็จจริงให้ทางบริษัทฟังว่าเรื่องเอ่อจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
เขามายึดรถเราไปคืนแล้วพนักงานคนนี้ชื่ออะไรนะครับเป็นพนักงานของบริษัทเราซื้อกับคนนี้ตัว
ค่ะ
ค่ะ
สัญญานี่ยังอยู่ที่เรามีใช่ไหมครับ
มีค่ะอาจารย์
อ่ามีคู่ฉบับสัญญาเนี่ยก็ให้เขาดูทีนี้เวลาเขายึดรถคืนนี่มีใครรู้ใครเห็นบ้าง
ก็มีพยานแถวบ้านนะคะอาจารย์แต่ว่าไม่มีใบ
อ้าว
อืม
เซ็นแบบว่ารับมอบ
อ่า
รถนะคะแต่ว่ามี
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
พยานคือคนในหมู่บ้าน
มีพยานเห็นยืนยันว่าเขารับไปคืนแล้วนะ
อืม ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ไปแจ้งบริษัทนะครับไปยืนยันกับบริษัทแต่ว่าในการคุยเบื้องต้นเนี่ย ยังไม่ต้องไปเซ็นบันทึกข้อตกลงเซ็นสัญญาอะไรลองไปคุยดูว่าบริษัทรับรู้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบริษัทจะดำเนินการอย่างไรจะตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ
คุยกันให้ตกลงให้เรียบร้อยก่อนและถ้ายังไม่สบายใจทนายที่เราให้เขาสู้คดีอยู่เนี่ยโทรศัพท์พูดคุยกับเขาปรึกษาเขาว่าบริษัทคุยกับเราแบบนี้นะ
อืม ค่ะ อืม
จะให้เราเซ็นสัญญาแบบนี้เซ็นได้ไหมตกลงแบบนี้ทำได้ไหมคุยกับ
ค่ะ
ค่ะ
ทนายต้องบอกทนายตลอดนะครับ
ว่าเรากำลังทำอะไรอืม
คือถ้าไม่บอกทนายเนี่ยทนายเขาสู้คดีอยู่
ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณกฤณามาเซ็นจบอย่างเนี้ย ข้อความเป็นอย่างไรก็ไม่รู้อาจจะทำให้ให้เราต้องรับผิดชอบเต็มทั้งทั้งที่รถเนี่ยเขายึดคืนไปแล้วทีนี้ถ้า
อืม
บริษัทปฏิเสธ
ค่ะ
เรายืนยันอย่างนี้ต้องแจ้งความแล้วครับแจ้งความนับแต่วันที่เรารู้เนี่ยแสดงว่ามีการมาหลอกเราแล้วล่ะ
อืม
เอารถตัวนี้ไปแล้วเราต้องรับผิดชอบคือเซลล์เซลล์ของเขาพนักงานของเขาเนี่ยมีความผิดเองด้วยแต่นี่ต้อง
ค่ะ อืม
ไม่อาจารย์
แจ้งตำรวจเข้ามาช่วยสืบจับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคือคือหนูเนี่ยแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วตั้งแต่วันที่ว่าพนักงานบริษัทนี้เข้ามาหาหนู
อ่าค่ะ
ครับอ่าโอเคดี
แล้วหนูก็ไปแจ้งกับตำรวจแต่ที่ว่าหนูเอาไปแจ้งความนี้ให้ทนายแต่ว่าตอนนี้หนูไม่ได้ติดต่อกับทนายเลยอะค่ะเพราะว่า
อืม
ต้อง
หนูไม่รู้ว่าเบอร์เขาเบอร์อะไรอ่ะ
อืม ค่ะ
ต้องติดต่อด้วยนะครับไม่ไม่อย่างนั้นเขาไปสู้คดีแทนเราเราจะรู้ได้ไงว่า
ค่ะอืมอืม ว่าเขาทำอะไรไปแล้วอืม
เรื่องราวไปถึงไหนแล้ว ที่ไอ้ตัวใบแจ้งความเนี่ยให้ทนายไปแล้วไม่เป็นไรกลับไปที่สน.เดิมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปขอคัดสำเนาตัวนี้แล้วก็ส่งมอบให้บริษัท
ค่ะ
อืมค่ะ
บอกบริษัทไปมันจะเป็นหลักฐานยืนยันว่าอันนี้เราแจ้งความไว้จริงนะไม่ได้พูดปากเปล่าชาวบ้านก็เห็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บริษัทก็ยึดรถไปแล้วคนคนของบริษัทเนี่ยมาหลอกลวงเราด้วยซ้ำไป
อืม นะคะ ค่ะ
นะครับจะได้หาทางออกนะครับ
และหนูอยากถามว่าถ้าสมมติว่าหนูเข้าไปบริษัทนี้เขาจะไม่ได้ไม่ไม่คิดว่าหนูเข้าไปยอมรับเหรอคะที่ว่าจะไปนัดนัดนัดคุยอะไรเงี้ยเขาไม่ได้
ค่ะ อืม
ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าเข้าไปคุยไป
ว่าเราเข้าไปยอม
อืม
เจรจาได้แต่จะเซ็นบันทึกอะไรเนี่ยต้องให้ทนายเราดูด้วย
ค่ะ อืม
นะครับว่าตกลงแบบไหน
แต่ว่าคือคือหนูตอนนี้ตอนนี้คือหนูจะเข้าไปคนเดียวนะคะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่า
ได้ไม่เป็นไร
ทนายนี่คืออยู่ที่อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไปคุยกับเขาก่อนคุยกันด้วยปากเปล่าเนี่ยไม่ต้องไปเซ็นสัญญาไม่เซ็นบันทึกข้อตกลงอะไรไม่ไม่มีปัญหาครับ
อย่าเพิ่งไปทำอะไรทั้งสิ้นอืม ค่ะ ลองไปพูดคุยกับทางบริษัทดูแล้วเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งไปเซ็นอะไรนะคะ แล้วพยายามที่จะติดต่อทนายของเราให้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เพื่อที่จะปรึกษาเรื่องของกฎหมายกันต่อนะคะ
ใช่
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะคุณกันตินา นะคะ แล้วถ้ามีอะไรประเด็นข้อข้องใจอะไร เดี๋ยวลองไปเข้าไปพูดคุยเสร็จแล้วมีอะไรอีกก็โทรกลับมาเข้ามาใหม่นะคะ
ได้ค่ะอาจารย์ขอบ
ครับครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นะคะ นะ เวลาจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเวลาเรื่องของการยึดรถเนี่ย
ครับ
เราต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์ บางทีเนี่ยอยู่อยู่ดูสิ เซลล์มายึดรถเราแล้วเสร็จแล้วไม่บอกทางบริษัทอยู่ๆเรากลายเป็นคนโง่ไปเลยนะคะ
ครับ ครับ
อยู่ๆเราอ
มาจริงจริงจืริงๆแล้วก็
ม
ที่ทำเนี่ยโดยกระบวนการก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
ถูกระดับหนึ่งนะครับเพียงแค่ว่าหลักฐานมันไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์
อืมค่ะ อืม ค่ะ
คือเวลาไปติดต่อซื้อกับเซลล์คนนี้เราก็รู้จักเซลล์คนนี้
อืม
ถึงเวลาเราบอกผิดนัดผิดสัญญาแล้วไม่เอาแล้วนะมายึดรถคืนไป
แล้วก็เยอะเราให้เซลล์เขาเอาไป
นี่จังหวะที่เขามายึดรถคืนเนี่ยลองนึกนึกวันแรกว่าวันแรกที่เราเซ็นสัญญากับเขาเนี่ยเขาจะเอาเอกสารให้เราเซ็น
ค่ะ อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณจะมายึดรถคืนเนี่ยคุณต้องเซ็น
ค่ะ
นะครับคุณต้องเซ็นแล้วหลักฐานตัวนี้ถ้าเซ็นรับไปมันก็จะจะชัดเจนขึ้นว่าแปลว่าคุณรับคืนไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัว
อืม ก็เหมือนกัน ค่ะ อืม ค่ะ
คุณ
กันตินาค่ะอืม
กันตินาเองก็บอกว่าได้มีการไปแจ้งความ
ค่ะ
เป็นหลักฐานบันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วบันทึกตัวนั้นเนี่ยบันทึกต่อเจ้าพนักงานตำรวจนะครับมันจะเป็นหลักฐานที่เชื่อได้ในระดับหนึ่งนะครับคือถ้าไปโกหกเนี่ยแปลว่าไปแจ้งความเท็จกับกับเจ้าพนักงาน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
การที่ไปแจ้งพนักงานตำรวจเนี่ยบริษัทน่าจะรับฟัง
อืม
และทางออกก็คือต้องตรวจสอบต้องติดตามเซลล์คนนี้ว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่าถ้าไปคุยถึงเจ้าของบริษัทได้คุยถึงเจ้าของกิจการเขาได้เนี่ยเขาไม่ทำร้ายลูกค้าหรอกอันนี้ต้องไปตรวจสอบเซลล์แล้วเพราะถ้าบริษัทไม่ลงมาเคลียร์ไม่ลงมาตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการกับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พนักงานขายคนนี้เนี่ยบริษัทจะเสียหายมากกว่านี้เยอะ
ใช่ เพราะว่าคนนี้เขาเป็นเซลล์เป็นพนักงานในบริษัทของที่เราไปซื้อรถยนต์เขาด้วยนะคะ
ถูก ถูก ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นคืนให้เซลล์ไปก็แปลว่าคืนให้บริษัทไอ้ตอน